อยู่ในย่านของปทุมธานีนะ ตลาดพูนทรัพย์นะครับ ตรงนี้ ทางเข้าที่หนึ่งนะทางเข้าที่สองอยู่ตรงไหนวะฝั่งโน้นเปล่าวะ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์รวมของ อะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมแล้วกันนะครับ วันนี้ อาจจะยังไม่ได้ระบุร้านไหนนะ เนี่ยข้างหน้านี้ก็จะเป็นร้านมินนี่นะครับ มินนี่อะไหล่แต่งนะร้านนี้ถือว่า คุณภาพดีกว่าอยู่ด้านหน้าเลยนะ คนมารอคิวเพียบเลยเนี่ย ท่านผู้ชมสังเกตได้นะครับ ร้านไหนที่มีคนรอเยอะๆเนี่ย ถือว่าเขา ทำงานแน่นอนเลย อะไหล่แต่งมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีทั้ง เปลี่ยนทั้งคันหรือว่าเสริมเป็นบางส่วนนะครับ เนี่ยอย่างร้านเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูนิดนึงนะ ขออนุญาตร้านเขาแล้วล่ะ เนี่ยนะครับ เสริมรถ ส่วนมากก็จะเป็นรถตามกระแสนะครับ PCX นะครับ ต้องออกตัวนิดนึงนะครับท่านผู้ชมว่าผมไม่ได้เก่งเรื่อง อะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้พาชมแล้วกันนะครับ แนะนำสถานที่แล้วกันนะครับ ตลาดพูนทรัพย์นะครับหมวกกันน็อกก็มีนะ หรือว่า อะไรแต่งต่างๆ แล้วเราเดินดูด้วยกันนะ ผมจะพาเดินเลาะๆไปเรื่อยๆนะ ตอนแรกก็มีท่านผู้ชมแนะนำว่า ให้มาเดินตลาดนี้ ผมเข้าใจว่าเป็น อาจจะเป็นเครื่องเสียงอะไรพวกนี้นะ โอ้พามาดูจริงๆก็จะเป็น ร้านที่ จำหน่ายประเภท อะไรแต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่เห็นเขาเขียนว่าโหลดหน้า นะครับโอ้ย ผมก็เดินไม่ได้ดูหลังเลยนะครับ นี่ เราอยากแต่งให้มันสวยงามนะครับ อยากแต่งให้มัน ดูเท่ขึ้นนะครับ นี่ด้านหน้านี่นะ ผมอาจจะเรียกไม่ถูกเป็นบางส่วนนะครับ วันนี้พาเดินชมแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่มีรถมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะรู้จักตรงตลาดนี้นะ เนี่ย หลายๆท่านที่เคยมานะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมาก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน น้ำตาลอะไหล่แต่งนะครับ ผมอาจจะเอ่ยชื่อไปเรื่อยๆนะ ร้านนี้ก็คนรอคิวเยอะมากนะ ร้านใหญ่อยู่นะ รับจัดสภาพและตกแต่งรถทุกรุ่นนะครับขายอะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รับปรึกษาการเปิดร้านนะ ลูกค้ารอเต็มเลยนะตรงนี้ แล้วก็ฝั่งโน้นด้วยฝั่งโน้น เดี๋ยว เดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ผมจะพยายามไม่แวะร้านไหนนะจะเดินดูไปเรื่อยๆก่อน มันก็หลายตอกซอกซอยนะครับ เมื่อกี้ผมเดินมาฝั่งไหนนี่ โชค วงล้อต่างๆนะครับ ก็มีหลายร้านให้ท่านผู้ชมเลือกนะ ว่าเราจะเลือกร้านไหนนะครับเนี่ย ฝั่งโน้นก็เป็น แบมโบเรซซิ่งนะครับ หลักๆก็คือเป็น อะไหล่แต่งนี่แหละนะ เยอะเลยเดี๋ยวผมเดินตามตอกซอกซอยให้ดู เขาก็คงมองผมแปลกๆนิดนึง <laughs> วันนี้พาบุกแหล่งที่เป็น อะไหล่แต่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วกันนะครับ มันมีหลายส่วนมากและมีของรถยนต์ด้วยนะเท่าที่ผมเดินดูครั้งก่อนนู้นนะ มีที่เป็นของรถยนต์ด้วยนะครับ ทำเบาะด้วยนะ เปลี่ยนโครงหน้ากากเปลี่ยนโครงอะไรต่างๆนะผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะ ถ้าผมเรียกไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะฝั่งโน้นเห็นไหม โน้นฝั่งโน้นนะ อ๋อเขาเรียกชุดสีมอเตอร์ไซค์นะครับนะ ผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะครับนะขออภัยด้วย เนี่ยผมอยากถ่ายรูปไว้เลย อันนี้เขาเรียกว่าชุดสีมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าผมเรียกถูกเรียกผิดอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านไหนที่เป็นสิง การแต่งรถมอเตอร์ไซค์ก็ แนะนำได้นะครับบางคำผมอาจจะใช้ไม่ถูกนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคน ที่มีประสบการณ์ด้านแต่งรถนะครับ นี่เขาเปลี่ยนโครงข้างในก็มีนะครับ เดินเข้าซอยไหนแล้วเนี่ย หลงทางละ มันก็จะมีซอยเล็กซอยน้อยนะ ถ้าเปรียบเทียบ เครื่องเสียงก็น่าจะเป็น ประมาณ ตลาดบ้านหม้อแล้วกันนะ คือมันมีหลากหลายร้านที่เรา อ๋อร้านนี้ผมก็เคยมานะทำเบาะนะครับร้านนี้รับทำเบาะ ร้านนี้ทำเบาะมอเตอร์ไซค์นะครับ ทำเบาะเปลี่ยนสีต่างๆนะครับก็แนะนำเลย โอ้ เปิดเพลง เนี่ยอีกร้านหนึ่งเนี่ยร้านเนี้ย ร้านนี้ก็เหมือนกันนะครับร้านอีกร้านหนึ่งนะที่ผมอยากแนะนำเหมือนกัน NK Motor นะครับร้านนี้ก็ถือว่าผมเคยมาทำคลิปเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมรับชมคลิปได้นะ ร้านนี้คนก็มาเยอะมากเลยนะครับ คือลูกค้ามานั่งรอกันเต็มเลยนะ เดี๋ยวผมเดินเข้าซอยนี้แล้วกันนะครับนี่ โอ้ ผมจะโดนเพลงลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย รับซ่อมขึ้นล้อนะครับ เปลี่ยนสีต่างๆนะ ผมเดินมาซอยไหนวะเนี่ยผมงงที่นะ นี่ เป็นแหล่งรวมของอะไหล่รถ อะไหล่แต่งของรถมอเตอร์ไซค์ที่ กว้างใหญ่มากเลยแล้วก็ของเยอะด้วยนี่บางที่อาจจะปิดนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็น เพิ่งจะเป็นต้นเดือนนะครับต้นเดือน อาจจะยังปิดอยู่นะ แต่ส่วนมากก็จะเปิดแล้วล่ะครับ วันนี้พา ตะลุยตลาดพูนทรัพย์แล้วกันนะครับผมจะทำหัวข้อคลิปแบบนี้นะ จะพยายามไม่แวะร้านไหนแล้วกันนะครับ จะถ่ายเป็นร้านๆไปแล้วกันนะครับ ฝั่งโน้นรู้สึกจะเป็นตลาด ของรถยนต์นะฝั่งโน้นนะ คือเป็นของรถยนต์นะครับฝั่งโน้น เนี่ยลูกค้านั่งรอนะ ก็คือเหมือน มาตีราคากันก่อนตกลงราคาแล้วก็นั่งรอนะครับ ฝั่งโน้นรู้สึกจะเป็น ตลาดขายเสื้อผ้านะครับฝั่งนี้ ฝั่งนั้นมันจะเป็นตลาดของรถยนต์นะ เป็นเหมือนเป็น อะไหล่ของรถยนต์ก็มีนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นของรถยนต์ มันก็มีทั้งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถยนต์เขาก็จะเรียกว่าเป็น อุปกรณ์ ประดับยนต์ นะครับผมอาจจะเรียกผิดนะ มีทั้งอุปกรณ์ประดับยนต์แล้วก็อุปกรณ์ของรถ มอเตอร์ไซค์นะครับนี่ ท่านที่มีรถยนต์ก็มาได้นะครับนี่นะ อุปกรณ์ของรถยนต์นะครับ ของรถยนต์ก็มีนะไม่ได้เฉพาะของรถมอเตอร์ไซค์นะครับเป็น ร้านแดงคาแคร์นะครับจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์อุปกรณ์ประดับยนต์นะครับ นะ ต้องบอกว่าอุปกรณ์ประดับยนต์นะครับผม อันนี้รู้สึกจะเป็นของรถยนต์นะ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปทางโน้นผมงงทิศละ ก็คือเหมือนกับว่าตลาดนี้ก็หลักๆเลยนะ เป็นพวกอะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับอะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็จะมีส่วนของ <coughs> อุปกรณ์ประดับยนต์อีกฝั่งนี้นะ พวกติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งกล้องสัญญาณกันขโมยนะครับ เนี่ย ก็มีอยู่ฝั่งนี้นะครับนะลำโพงรถยนต์เนี่ยอยู่ส่วนที่เป็น <coughs> ต้องเดินทะลุออกมาด้านหลังอะ เนี่ยฝั่งเนี้ย <coughs> เดี๋ยวผมพาเดินดูทั่วๆแล้วกันนะครับวันนี้มาไหนๆก็มาตะลุยแล้ว อาจจะไม่ได้ถ่ายใกล้ชิดมากนะครับท่านผู้ชมเดินไกลๆแล้วกัน ผมก็ไม่ได้ขออนุญาตเขานะครับจริงๆแล้วต้องขออนุญาตร้านเขาด้วยนะ จัดชุดเครื่องเสียงนะครับ นี่ ก็แนะนำนะครับสำหรับท่านที่อยาก ทำความสวยงามให้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่หลายร้านมากเลยให้เลือกเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นโอ้โหเดี๋ยวนะ อ๋อพวกประเภทเปลี่ยนจอ Android sub box กล้องบันทึกกล้องถอยกันขโมยอะไรพวกนี้นะครับ ติดตั้ง เคลือบแก้วพวกนี้นะครับของรถยนต์นั่นแหละนะ สำหรับท่านที่มีรถยนต์ก็น่าจะรู้จักนะครับเดี๋ยวผมเดินถ่ายให้ดูนะครับฝั่งนี้นะ เปลี่ยนจอ Android ฟิล์มกรองแสงสัญญาณกันขโมยนะ <coughs> อยากเข้าไปถ่ายใกล้ๆเหมือนกันนะแต่กลัว เผื่อเขา ว่าเอานะนี่เป็นลำโพงเป็นแอมรถยนต์นะ ผมก็เคยไปรีวิวหลายที่อยู่นะครับ ที่ตลาด สนามหลวง2ก็มีเหมือนกันนะครับ พวกประเภทประดับยนต์นะ แต่ที่นี่ก็เยอะเหมือนกันนะหลายร้านเลยเนี่ย ก็แนะนำสำหรับท่านที่อยู่ทางฝั่ง ปทุมธานีนะครับ ฝั่งทางพูนทรัพย์นี่แหละนี่ ลำโพงรถยนต์จอ Android แอมรถยนต์นะครับ อุปกรณ์เสริมประดับยนต์ต่างๆนะ รู้สึกว่าจะเดินไปหลายที่นะแต่ผมไม่ มาครั้งก่อนเดินไม่ค่อยทั่วนะครับนี่ ติดตั้งจอกล้องไฟหน้าประดับยนต์นะ ผมมาประมาณสัก บ่าย 2นะตอนนี้ ก็ถือว่าแดดร้อนมาก เดี๋ยวต้องเข้าร่มนิดนึงเพราะว่ากล้องผมมันโดนแดดร้อนมากไม่ได้นะครับนี่ จัดชุดเครื่องเสียงติดตั้งระบบเสียงแก้ไขระบบเสียงของรถยนต์นะ ร้านนี้นะครับ ตายแล้ว เกือบโดนรถเฉี่ยวแล้วไหมล่ะ เนี่ยครับโอเคนะครับวันนี้แนะนำตรงส่วนนี้ก่อนนะ ผมอาจจะไม่ได้เดินไปฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นรู้สึกว่าจะมีเข้าไปข้างในเลยนะ ประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวไปดู ของรถมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับ เนี่ยทั้งแถบเลยนะตลาดพูนทรัพย์วันนี้มาตลาดพูนทรัพย์นะครับท่านผู้ชม อาจจะไม่เกี่ยวกับคลิปเราเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว เดินกันยาวๆแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว ผมมาไกลพอสมควรนะครับวันนี้ โอเคครับ นะครับวันนี้ก็มาที่ ตลาดพูนทรัพย์นะครับหลากหลายร้านวันนี้ก็ไม่ได้ค่อยแนะนำร้านไหนนะ วันนี้เดินยาวๆกันไปนะครับนี่ผมขอเดินเข้าไปถ่ายได้ปะวะ เนี่ยภาพสวยมากเลย โอเคครับ เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ
ยายนี่ขาตั้ง125ป่ะวะ
อันนี้ก็จะเป็นพวก อะไร พวก น็อตกึ่งหรือเปล่า ทางมันก็ซอกแซกนะฮะ ผมเดินไม่ถูกเลยไม่รู้จะเดินไปทางไหนก่อน เดินวกไปวนมา เดินวกไปวนมาอยู่ตลาดเดิมไหมเนี่ย เราลองเข้ามาทางนี้ดูสิ อ๋ออาจจะเดินมาเจอร้านเก่าๆ
เพราะว่ามันถูกกว่า100มานั่งดู ก็ไม่รู้เมื่อเช้าตั้งสติไม่ทัน ตั้งไม่ได้เคยตัว
ผมเดินงงไปงงมานะคุณผู้ชมว่ามัน ตรงไหนบ้างนะครับ อ๋อเดินไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะหมวกกันน็อกนี่เยอะเลย อ๋อ มันก็ กว้างนะครับหลายร้านนะเปรียบเทียบก็น่าจะเป็นประมาณบ้านหม้อนะครับนะ คือก็แล้วแต่เราเลือกแหละเราว่าเราจะเลือก เข้าร้านไหนหรือว่าร้านไหนที่ น่าเชื่อถือนะครับ เหมือนเราไปตลาดบ้านหม้อนะครับท่านผู้ชมนะ พูดง่ายๆนะคือต่างคนต่างแข่งกันนะมีเยอะแล้วแต่เราจะเลือก ร้านนี้แบบเพียบเลยเยอะมาก ผมคิดว่าน่าจะสนใจสำหรับคนที่มีรถนะ ก็น่าจะ ชอบเลยแหละ นะครับ เป็น เครื่องเสียงแบบบลูทูธก็มีนะ แล้วก็เป็นลำโพงรถยนต์เนี่ย จอ Android เนี่ยอย่างพวก ดอกลำโพงรถยนต์ แอมรถยนต์ จอ Android นะครับ เนี่ย อุปกรณ์ประดับยนต์ต่างๆนะครับเมื่อกี้ผมเข้าทางไหนวะผมงงอ๋ออันนี้น่าจะเป็นประตู2นะ เนี่ยฝั่งนี้น่าจะเป็นประตู2นะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปดูฝั่งโน้นนะ เนี่ย ครับอุปกรณ์ประดับยนต์นี่เยอะเลย ท่านที่มีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มาที่นี่จบครบเลยเนี่ย อ๋อผมเคยเดินเข้ามาแล้วนะข้างในเนี่ย รู้สึกว่าผมเคยเดินเข้ามาอยู่ อ๋อมาข้างในนี่มันจะมีแอร์นี่หว่า ข้างบนก็น่าจะขึ้นไปได้นะครับ เนี่ยด้านในนี้จะเป็นเหมือนแอร์เย็นๆนะ แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์รถยนต์อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับฝั่งนี้ ผมเคยมาซื้อ ที่หุ้ม เบาะหุ้มพวงมาลัยรถอยู่ที่นี่นะ จำไม่ค่อยได้นะตอนแรกหลงทาง นะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนที่เป็นของรถยนต์นะครับฝั่งนี้นะ เนี่ยฝั่งนี้ นะมันกว้างมากเลย หลงทางไปหมดแล้วเดี๋ยวเดินอีกที่หนึ่งนะครับ พวกล้อพวกโครงซี่ลวดอะไรเยอะเลยเนี่ย หมวกกันน็อกเต็มเลย800ก็มีนะครับ ก็มีส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เป็นส่วนของรถยนต์นะอันนี้ก็จะเป็นพวก ลำโพง บ้านก็มีเหมือนกันนะ เครื่องเสียง แล้วก็เป็นของดอกลำโพงรถยนต์นะครับนี่ ติดตั้งเครื่องมือช่าง โอ้วันนี้ผมเดินทั่วเลยนะ โอ้มีหลากหลายมากเลยไป เดินย้อนไปทางโน้นแล้วกันนะครับ ก็ถ่ายเฉพาะร้านของมินนี่นะครับวันนี้จะพยายามไม่ถ่ายร้านอื่นนะ มันคล้ายๆกันแต่ว่าของมินนี่เขา คือร้านใหญ่ที่สุด ในตลาดพูนทรัพย์แล้วกันนะครับเพราะว่าอยู่ด้านหน้าเลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้านะครับว่าจะ สนใจร้านไหนบ้างนะครับ เนี่ยอย่างในซอยเล็กๆเนี่ยเขามีคนซื้ออยู่นะ
ถ้าอย่างนั้นอย่างเงี้ยคุ้มกว่าพี่ข้าวเมื่อกี้ไป2,400เอ้ยสองนี่2,400ไหมคิดไป2,300
โอเคเดี๋ยวเดินย้อนออกข้างนอกแล้วกันนะครับ
ไม่ได้แบบว่าแม็กแบบเบาๆนะ ได้เลยค่ะ
อย่างถูกอย่างแพงนะ ไม่ต่างอะไรกับบ้านหม้อเลยอะเขาพูดอย่างนั้นดีกว่านะ เพราะว่า บางตัวมันก็คือเหมือนบ้านหม้อเราไปเลือกเครื่องเสียงครับท่านผู้ชมก็ บางทีก็เป็นของเทียมที่มันต้องการราคาถูกอะครับหรือเราต้องการของแท้ที่มัน เป็นของดีเลย นะเราต้องการแบบไหนนะ ก็ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของเรานะครับ วันนี้พาชมนะครับ ตลาดพูนทรัพย์นะครับแหล่งรวมของ อะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับต้องใช้คำนี้นะครับจำหน่ายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ ราคาปลีกส่งนะครับ อุปกรณ์เสริม ของรถยนต์นะครับ หรือ อุปกรณ์ประดับยนต์แล้วกันนะครับนะ ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดินดูซอยนี้นิดนึง ไม่ได้เดินดูเท่าไหร่ เห็นไหม โอ้ยังสวยนะ ไป นะครับ นี่เขาลูกค้าเขามารอกันเต็มเลยนะ ยาง อันนี้รู้สึกจะเป็นยางนะ
เนี่ยผมจะมี117ที่จะให้
นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าถ้าคลิปปังๆก็จะมาแวะเวียนอีกนะครับตลาดพูนทรัพย์นะครับแหล่งรวมของอะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม